วิธีออฟแหวนกิจ4ปีทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame จุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีแฟนๆ Ragnarok นะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจคุณเอ็มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หา quest หาคลิกง่ายๆ เข้าลิงก์แรกล่างคลิปนี้ กดแตะเพิ่มเพื่อน พิมพ์ในช่องแชทค้นหาคำที่ต้องการ เช่น quest เปลี่ยนอาชีพ ส่งรอสักครู่ แอดมินส่งลิงก์ตอบกลับคลิกเข้าดูได้เลย เป็นเพื่อนกันที่ LINE OA เท่านั้น มาวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงกิจกรรมประจำปีกำลังหาของในหลากหลายส่วนหนึ่งในนั้นก็คือแหวนกิจประจำปีที่ 4 ก่อนที่จะไปรู้วิธีการenchant หรือว่า option เนี่ย เพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนว่าแหวนนี้มัน
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ทำได้เฉพาะกิจ 4 ปีเท่านั้นนะ แล้วก็แหวนนี้เข้าคาฟ้าได้ อย่างเดียวเท่านั้นครับ เดียวไม่ได้ แหวนนี้มี status อะไรบ้าง เอฟเฟกอะไรบ้าง ไปดูกัน รูปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือ status ที่เกิดขึ้น ทรงใช้ได้เลย มันหลากหลายเนาะ มันอยู่ที่การอัปเกรดของเราด้วย ตัวนี้สำคัญมาก อย่างเช่นพอหลายๆอาชีพที่ต้องการลด delay 10% เนี่ย บวก 9 นี่ก็ถือว่า work แต่การจะขึ้นบวก 9 ได้ก็ไม่ได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำตั้งแต่การ option หรือ enchant เจ้าตัวแหวนตัวนี้มาได้อะไรบ้าง แล้วก็ใช้ของอะไรบ้าง รวมถึงตีบวกด้วยนะครับ ใช้เปอร์เซ็นต์การตีบวกแบบไหน ตีแตกหรือไม่แตกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมเอื้อมมือไปกดถูกใจให้กันก่อนทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูกัน เจ้าตัวแหวนนี้เราสามารถที่จะ option เพิ่มได้ตั้งแต่ช่อง 2 3 4 เนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยพอเรา option ไปทั้งหมดแล้ว เท่านั้นนะครับ เราถึงจะสามารถ reset ทั้งหมดได้ ไม่สามารถ reset ได้ทีละช่องไม่ได้ฮะ reset พร้อมกันหมด โดยใช้ 1 ล้านเซนี โอเคป่ะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราดูตารางนี้ นี่คือการ random นะ ย้ำนะครับ สุ่มนั่นแหละนะ สุ่มเจ้าตัว option ออกมาในช่องที่ 4 ก็คือขวาสุดอะเนาะ แล้วสุ่มออกมาก็ตามตารางนี้เลยครับ ใช้ Echo 10 ชิ้น แล้วก็ค่าธรรมเนียม 100,000 แล้วก็สุ่มตามตารางด้านขวานี้ มาเดี๋ยวเราจะไปทำทีละขั้นตอนเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆเข้าไปห้องกิจกรรมก่อน ซึ่งใครยังไม่เคยดูคลิปการรับ quest หลัก ให้เพื่อนๆไปดูตรงนั้นก่อน เพราะว่าการที่เราจะได้แหวนมาเนี่ย เราจะต้องผ่าน quest หลักมาก่อน ตั้งแต่เลเวล 10 30 50 60 70 80 แล้วก็ 90 แล้วก็ 99 มันถึงจะได้เจ้าตัวแหวนตัวนี้ โอเคไหมครับ ส่วน quest หลักเสร็จ มันก็ได้แหวนบ้างได้ของบ้างเนาะ ผมก็จะทำคลิปย่อยแบบนี้แหละ เช่นแหวนพอได้จาก quest หลักมาแล้ว ก็จะมาทำคลิปย่อยว่าแล้วมันตียังไงใช้ของอะไรยังไงบ้างที่ไหนถูกไหมครับ จะค่อยๆเจาะไปทีละคลิปเนาะ ก็ฝากเพื่อติดตามด้วยแล้วกัน อันดับแรกให้เราว้าเข้าไปห้องกิจกรรมก่อน เนี่ยพอว้าเข้ามาเนาะ เอาจริงๆนะ ผมก็ ยังไม่ได้รับ quest นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ยัง ทำกิจกรรมแล้วก็คลิปอื่นๆอยู่นะถ้าจำไม่ผิดเหมือนผมรับ quest 90 ต่อไปผมจะรับ 99 เนาะ ก็เหมือนเดิมครับเหมือน quest หลักเลยครับต่อจาก quest หลักเลยก็คือคลิกคุยนะกด next เลือกไปเป็น Gemstone of Time กด next ไปฮะแล้วก็รับ quest 99 นี่ผมยังไม่รับนะกดโอเคไปครับนี่รับแล้วนะครับเขาบอกให้เอาเงินมา 1M แล้วก็เอา Echo Stone มา 20 ซึ่งผมเตรียมมาแล้วก็แค่คลิกปุ๊บกด next แล้วก็ Gemstone of Time next ล่างสุดครับ 99คราวนี้ผมส่งนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้แหวนมาแล้วก็คือแหวนกิจกรรมประจำปีอย่าลืมนะอยู่ๆมารับแหวนเลยไม่ได้นะเพื่อนๆจะต้องไปดูคลิปหลักครับเราจะต้องผ่าน quest ตั้งแต่เลเวล10ถึงจะสามารถรับแหวนได้นะขอตารางขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตารางนี้เนี่ยเขาบอกแล้วเนาะสุ่มช่องที่4คำว่าช่องที่4เนี่ยเผื่อเพื่อนๆมาเล่นใหม่เนาะช่องที่4คือตรงไหนช่องที่4คือขวาสุดโอเคไหมไล่จากขวาสุดอ่ะ4แล้วก็ลงมา3แล้วก็มา2โอเคไหมครับนี่คือการไล่ลำดับของการ enchant เนาะ มันจะเริ่มจากช่องสุดท้ายก่อนที่4นะเงื่อนไขนะครับให้เราเนี่ยใส่แหวนเข้าไปนะผม double click นะปุ๊บปุ๊บนี่แหวนจะเข้ามาแล้วแหวนตัวนี้นะต้องบอกก่อนเพื่อนๆไปดูดีว่าของที่เราใช้มันจะทับกับแหวนหรือเปล่าเพราะแหวนเนี่ยจะใส่อยู่ข้างขวาเสมอนะครับเขาจะบังคับใส่ข้างขวาเนาะข้างขวาของตัวละครน่ะมันก็คือด้านซ้ายของจอเรานั่นแหละโอเคนะอันนี้ผมใส่ไปแล้วสุ่มนะอย่าลืมสุ่มใช้10ชิ้นแล้วก็ใช้ค่าธรรมเนียม 100,000 มาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูว่าจะได้อะไรเราเดินออกมาจากซ้ายเนาะจากตัวหินโลกนะครับเดินมาจากซ้ายก็จะเจอเจ้าตัวแหวนเขาจะเขียนว่า Ring Enchant ผมก็คลิกปุ๊บแล้วก็กด next ไปครับฟึบ ไม่ต้องรีบกดนะค่อยๆกดให้เราเลือกอันบนเลยฮะอัปเกรดทั่วไปแล้วกดโอเคครับนี่เขาก็จะบอกนะครับในการ option มีอะไรบ้างเนี่ยฮะช่อง4ใช้ 100,000 นะฮะ นี่เขาจะบอกไว้หมดพยายามเตรียมของให้ครบก่อนนะอย่าไปกดเล่นนะครับเผื่อมันมี bug เนาะเราจะไล่ไปทีละส่วนนะครับผมก็จะเริ่มจากช่อง4นั่นแหละมันต้องไล่จากช่อง4อยู่แล้วแล้วก็กด next ไปเสร็จมันจะขึ้นตรงนี้กดตกลงนะครับลองกดดูนะครับฟึบ นี่เขาจะหมุนมันจะมีขึ้นมาปึ้งเป้งแต่ผมไม่ได้เปิดเสียงเอฟเฟกต์เนาะเพราะว่าคนเยอะมากตอนนี้นะenchant สำเร็จแล้วนะครับก็คือสุ่มอ่ะมันก็ต้องสำเร็จปะล่ะ <laughs> แต่ว่าได้ที่เราต้องการหรือเปล่านะคลิกขวาดูนะครับตอนนี้ผมได้มาเป็น INT บวก5ครับ โอเคงั้นต่อเลยแล้วกันเพราะว่ามันได้ INT 5นะเอาไปเป็นนักเวทเลยไม่ได้ <laughs> ดันได้ INT สุดด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะออฟต่อแล้วกันเนาะก็ให้เรา double click ใส่แหวนเนาะพอเรา option เสร็จเนี่ยครับแหวนมันจะถูกเด้งออกมาให้เรา double click เข้าใส่เข้าไปใหม่นะผมก็จะคลิกอีกครั้งหนึ่งเนาะคลิกปุ๊บนะกด next เหมือนเดิมเลยครับเลือกข้อแรกเนาะอัปเกรดทั่วไปกดโอเคไปครับผมคราวนี้เราจะใช้ตารางนี้นะขึ้นมา ตารางนี้เนี่ยคือ จะเป็นการออฟช่องที่3แล้วนะครับ แบบสุ่มเหมือนเดิมนะก็คือใช้ Enchant Stone 20 ชิ้นบวกเงิน 100,000 เซนนีนะครับจะเป็นการสุ่มอีกครั้งหนึ่งคล้ายๆตารางแรกแต่มันเป็นช่องที่3แค่นั้นเองนะครับนี่เห็นไหมเขาจะบอกอยู่ ใช้ช่องที่3นะโอเคมากด next ไปครับฟึบกดตกลงนะครับพร้อมแล้วไปมันก็จะไล่บนหัวปึ้งเป้ง เอาละฮะเสร็จแล้วมาลุ้นกันว่าได้อะไรนะฮะ1 2 3ฟึบเฮ้ย strength โถนึกว่า INT 2อัน <laughs> strength เฉยเลยแน่นอนครับถ้าเกิดเราไม่ชอบเราจะไม่สามารถรีได้ตอนนี้ต้อง option ให้ครบทุกแถวถึงจะรีได้โดยใช้ 1M นะ โอเค งั้นก็ต้องเป็นข้อต่อไปเลยเนาะโอเคไหมเราไล่มาตั้งแต่ขวาเนาะ ช่องที่4 3ต่อไป2นะครับ ให้เรา double click ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็กดที่เจ้าตัว แหวนกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับตัว NPC เนาะกด next ไปครับ เลือกอัปเกรดทั่วไปเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้จะเป็นการ option ช่องที่2แล้วนะครับคราวนี้จะใช้ 500,000 นะฮะแล้วก็ใช้ glowstone ถึง20เลยเตรียมเงินมาให้พอนะกด next ไปครับผม พร้อมยังฮะท้าทุกคนพร้อมแล้วบูสลีมาเย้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  บูสลีไปตึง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 เฮ้ย ลุ้นกันฮะ ลุ้นกันนะผม1 2 3ปึ๊บเฮ้ย EA ว่ะดูส่งแล้วสนใจแต่ช่อง2ไปเลยดีกว่าป่าวะ ใช่ไหมมันไม่อยาก reset ใหม่เพื่อนๆซึ่งอันนี้คือเสร็จไปขั้นแรกแล้วนะเป็นการ enchant ช่อง4 3 2ครับแต่ช่อง2เนี่ยพิเศษหน่อยเนาะเราสามารถอัปเกรดตัวนั้นได้เราจะใช้เจ้าตัว Silver Wire หรือเรียกว่ามะละกอนั่นแหละจากตารางเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนเนี้ยผมได้มาเป็น EA ถูกไหมครับเพื่อนๆสุ่มได้อะไรก็สามารถจะอัปเกรดขั้นนั้นต่อไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติผมได้ EA มาเนาะถ้าผมไม่ชอบผมต้องลบ 1M ทิ้งทั้งหมดแต่ถ้าผมบอกว่าเอ้ยโอเคแล้ว EA ผมจะใช้ถ้าอย่างนั้นผมก็สามารถที่จะ ใช้ตารางนี้ต่อได้ด้วยการใช้ Silver Wire ซึ่งโอกาสสำเร็จตามนี้เลยครับเห็นไหม พอขึ้นไปเป็นเลเวล2ก็ 50% เลเวล3ก็ 35% นะครับตรงนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยฮะว่าเราจะไปสุดที่เท่าไหร่ มายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองสัก1หรือ2อันแล้วกันเนาะแล้วข้อดีของเขานะครับถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆ enchant ไม่ติดสมมติเราขึ้นไปเลเวล2เนาะเราเป็น EA 5 แล้วนะแต่เราไม่ติดมันก็จะอยู่ที่เดิมนะอันนี้ก็เป็นข้อดีของตรงนี้เพราะว่าถ้าลดขั้นบอกเลยว่ายากมากมาผมเตรียมมะละกอแล้วก็ double click แหวนเหมือนเดิมเนาะใส่เข้าไปนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะใครอยากจะซื้อมะละกอเนี่ยจริงๆเราสามารถซื้อได้ตรงนี้เลยอยู่ใน cash shop ด้านขวาบนนะครับซึ่งใน cash shop เนี่ย COY ซื้อเต็มๆก็ราคา100 บาทคือใน cash เนี่ยมันจะเป็น 1,000 cash เนาะแต่พูดง่ายๆครับอาหาร 10 จะเป็นเงินบาทเพื่อนๆสามารถเติมผ่านที่ Richman Shop ได้นะตรงนี้ก็จะมีราคาที่ถูกลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะดูผ่านพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ในช่วงที่มีโปรโมชั่นสเปนแต่ละเดือนเนี่ยก็ราคามันจะลงไปช่วงนั้นคราวนี้นะฮะผมจะทำการเลือกเป็น special แล้วนะเมื่อกี้เราครบไปแล้วเนาะ3ช่องจำได้ไหมครับถ้าใครจะรีก็รีตอนนั้นแหละ 1M ก็คือคลิกเข้าไปนะกด next ปุ๊บเห็นไหมครับอันสุดท้ายว่า reset option ถ้ารีเนี่ยคือจะรีทั้งหมด3ชิ้นเลยนะจะรีทุกช่องเมื่อกี้เลยเริ่มต้นใหม่นะครับถ้าใครไม่ชอบใจเนาะแต่เมื่อกี้ผมได้ EA ผมก็โอเคว่ะผมเอา EA ต่อก็ได้ครับเพราะผมเล่นอาชีพหนึ่งเป็นมือปืนเนาะแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่อัปเกรดทั่วไปแล้วเพราะอัปเกรดทั่วไปมันแค่ช่อง4 3 2คราวนี้จะเป็นอัปเกรดพิเศษครับจากเดิมที่เราได้เมื่อกี้ผมได้ EA 4 มาผมต้องการจะดัน EA ต่อนะฮะก็ใช้มะละกอตามตารางนี้ก็กด next เข้าไปอย่าลืมใส่แหวนก่อนนะกด next ไปครับปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าใช้เงิน 500,000 นะกับ Silver Y ตามระดับขั้นเนาะมางั้นผมใส่เลยนะตอนแรกเราใช้รอบแรกเราใช้4ฮะมา ฟึบ พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วบูทลีมาเย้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  ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป้ง เอาละครับผม เราจะได้หรือเปล่าเอาไม่ติดหรอเมื่อกี้มันบอกค่าขอโทษอ่ะเห็นแวบๆใช่ไหม <laughs> ไม่ติดจริงด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอันแรกก็ไม่ติดแล้ว 50% เนี่ยนะ ใช่เหรอวะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะมาเดี๋ยวใหม่มันต้องติดสิวะเอาอีกรอบนึงครับเดี๋ยวมาคลิกใส่แหวนเข้าไปใหม่เลือกอัปเกรดแบบพิเศษนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ1 2 3ไป เอาวะมันต้องได้รอบนี้มันต้องได้ เฮ้ยได้แล้วเว้ยเฮ้ยเนี่ยมันจะบอกว่าเรียบร้อยแล้วฮู้นะแสดงว่าได้ครับทีนี้ก็ผมก็อัปเกรดขึ้นไป เห็นไหมครับคือเอาง่ายๆครับไอ้ตรงช่องเดิมที่เราอัพนั่นแหละมันจะเลื่อนสามารถอัปเกรดตัวเองขึ้นไปได้เมื่อกี้มันสตาร์ทที่ EA 4ถูกป่ะตอนนี้เป็น EA 5แล้วเห็นไหมครับต่อไปก็6 7 8 9 10สูงสุดที่10อะไรประมาณนี้เนาะแต่ข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดเราตีไม่ได้มันจะไม่ลดลงนึกภาพไหมฮะอย่าลองดูก็ได้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ EA 5แล้วนะลองจำไว้นะครับ EA 5ถ้าผมตีลองดูนะติดไม่ติดลองดูนะอ่ะใส่เข้าไปครับเดี๋ยวคลิกใส่ใหม่เนาะอย่าลืมเตรียมมะละกอมาด้วยนะตามตารางเลยนะฮะ กับเงินด้วยนะครับโอเคมาต่อนะครับผมจะตีขึ้นเป็นต่อไปเป็นเลเวล3เนาะก็คือ 35% โหน้อยมากเลยลองดูนะครับฟึบ เป็นอัปเกรดพิเศษนะแล้วก็ พร้อมแล้วไป เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยฟึบติดไหมติดเว้ยเฮ้ยเอาวะติดวะ ติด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  เฮ้ยได้12แล้วนะฮะเป็น EA 6แล้วนะครับเฮ้ยแจ่มว่ะ เดี๋ยวโดนดูซิว่าจะได้อีกไหมนะ <laughs> เริ่มติดใจแล้วแต่ว่าถ้าแตกก็เคลี้ยงเมาส์นะต่อไป 25% อ่ะลองดูสักรอบแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ติดก็ผมก็คงพอแหละนะผมคงไม่ไหวนะอ่ะต่อไปนะแต่ถ้าไม่ติดมันก็อยู่ที่เดิมนะอันนี้ข้อดีเนาะ อย่าลืมเช็คมะละกอเช็คอะไรครบด้วยนะโอเคผมจะ double click ใส่เข้าไปใหม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คลิกเหมือนเดิมเลยเนาะเลือกอัปเกรดแบบพิเศษครับผม กด next ไปนะครับแล้วก็1 2 3ไปติดไหมติดไหมติดติดติด เฮ้ยติดเว้ยเฮ้ยติดง่ายขนาดนั้นเลยวะนั่นแน่ <laughs> เดี๋ยวขอดูหน่อยนะเฮ้ย EA 7แล้ว โจมตีระยะไกล14แล้วเฮ้ยสองรอบไหมถ้า8นี้ 15% นะโคตรน้อยเลยอะ เอาวะอย่างน้อยก็เฮ้ยเอาอีกสักรอบนึงนะ อ่ะฮะผมเอาอีกรอบนึงนะเดี๋ยว double click ใส่ไปเข้าไปใหม่ครับอุ้ยแต่รอบนี้ใช้มะละกอเยอะอ่ะไม่มีมะละกอแล้ว ใช้มะละกอ50 บาทเลยแบบเพื่อนๆมาไหนๆก็ไหนๆแล้วอุตส่าห์ตีติด2รอบตีไม่ติดรอบแรกนะแล้วอีก2รอบติดเฉยเลยนะไอตอน 50% ไม่ติดเว้ย ตลกว่ะ โอเคไม่เป็นไรฮะก็เหมือนเดิมเนาะใส่แหวนเข้าไปนะ แต่รอบนี้ไม่ติดผมพอแล้วมั้งเพราะว่ามัน 15% มันน้อยอยู่นะโอเคนะคลิกนะครับ กด next ไปแล้วก็เลือกอัปเกรดพิเศษปุ๊บ กด next ไปครับกด next ไปนะแล้วก็1 2 3ปึ๊บติดเถอะติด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  ไม่ติด ไม่ติดมันน้อยจริงครับเปอร์เซ็นต์มันน้อยฮะรอบนี้ EAG ก็พอแล้วแหละมันไม่มีตังค์แล้วอะเดี๋ยวเราจะออกนะครับแล้วไปตีบวกเนาะก็วิธีการนะครับต่อไปเนาะอันนี้เสร็จไปส่วนแรกแล้วส่วนที่2คือเราต้องตีอัปเกรดบวกด้วยนะเพื่อนมันยังไม่จบนะฮะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับให้เราไปที่มอล็อกนะซึ่งผมก็ warp ตรงนี้แล้วกันเนาะวิธีไปมอล็อกแบบง่ายๆแล้วกันเนาะจากตรงนี้นะให้เราเดินขึ้นมาข้างบนครับแล้วก็ warp ตรงนี้เป็นประตูนะแล้วเลือกเป็น Inferno ชายข้อที่3นะครับ Enter รัวๆไปฮะเขาจะ warp ไปยัง map กิจกรรมแต่เราไม่ต้องไปนะครับให้เราเดินออกด้านขวาเลยฮะเข้า warp เสร็จแล้วก็เดินไปตรงกลาง map เลยนะอันนี้ก็คือ map มอล็อกธรรมดาเลยเนาะ เมืองมอล็อกนั่นเองเนาะพอเจอน้ำนะครับก็เลาะริมตลิ่งแปลกใจซะจริงปลาไม่กินเหยื่อเอ๊ะ แล้วเดินตรงขึ้นมาแล้วก็เลาะออกด้านซ้ายขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะจะเจอ NPC ตัวนี้ครับเรียกว่า NPC Refine Shadow Grace นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถตีบวกได้ด้วยนะครับตัวเดียวกันแต่ผมลืมไปครับก่อนที่เราจะไปตีบวกเนี่ยนะฮะ มันมี พิเศษเพิ่มเติม ไม่รู้ได้หรือเปล่าก็คือเราสามารถตีบวก4ได้แบบ 100% วิธีการย้ำนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเหตุไว้นะเผื่อเพื่อนๆจะทำพลาด เราจะต้องตีในช่วงกิจกรรมตีบวกเท่านั้นครับ ตารางที่เราเห็นการอัปเกรดของเจ้าตัว NPC ตัวนี้นะครับจะเป็นตารางนี้ตลอดเปอร์เซ็นต์จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่สำหรับการตีบวกปกติตามห้องตีบวกอย่างเช่นมอล็อกเนี่ยอยู่ด้านซ้ายล่างนะตัวนี้เนี่ยจะตีบวก1 2 3และ4เนี่ยที่ 100% แล้วก็ทุกๆการตีก็แค่ 10,000 เซนีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือช่วงกิจกรรมตีบวกนะครับมันคนละส่วนนะเพื่อนๆจะทำแบบตามที่ผมทำได้เพียงแค่ ตั้งแต่วันนี้ที่ดูคลิปเนี่ยจนถึงวันที่19พฤศจิกายนปี68ตอนตี 5:59 เท่านั้นนะครับถ้าเกิดมันหมดไปแล้วก็ต้องรอดูว่าธันวาเขาจะมีให้เราเพิ่มอีกสักรอบไหมซึ่งทุกปีมันมีนะครับมันมี2รอบกิจกรรมตีบวกเนาะโอเคงั้นให้เราเดินลงมาตรงนี้ครับแล้วออกด้านซ้ายล่างไปเลยฮะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ผมเดินเร็วจากของกิจกรรมไม่ใช่นะครับออกซ้ายล่างแล้วเข้า warp ตรงนี้ฮะเสร็จแล้วเดินเข้า warp อีกทีหนึ่ง ตัวตีบวกคือตัวนี้ครับตัวนี้เห็นไหมครับวิธีการตีอย่าลืมนะย้ำอีกครั้งหนึ่งต้องตีในช่วงกิจกรรมซึ่งตอนนี้มันอยู่ในช่วงกิจกรรมจนถึงวันที่19พฤศจิกายนนี้ตอนตี 5:59 เท่านั้น แต่เพื่อความปลอดภัยเป็นขั้นที่2นะครับไม่ต้องสนใจที่ผมพูดก็ได้มันอาจจะเฮ้ยถูกหรือเปล่า19หรือวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ให้เพื่อนๆตอนตีนะครับ ให้เราถอดอาวุธออกมาให้เราถอดแหวนตัวนั้นออกมาให้ดูเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาย้ำนะครับให้ดูเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ก็อย่าตีครับ ให้เราคลิกที่ NPC ฮะตัวนี้นะครับ อย่าลืมเตรียมของมาให้ครบนะครับอีลูเลยดีนะเสร็จแล้วกดโค้ดไปครับมันจะได้ pop-up แบบนี้มานะ ให้เพื่อนเข้าไปดูของสวมใส่ของเราเจอแหวนไหมเจอถ้าอะไรที่เจอสามารถตีได้นะอ่ะก็ลากแหวนมาครับใส่เข้าไปปุ๊บ กดคลิกที่อีลูนะ เพื่อนๆให้ดูข้างบนครับ เปอร์เซ็นต์ข้างบนบอกว่าอะไรครับสำเร็จ 100% ถ้าเรากลัวผิดพลาดซึ่งบางทีเหมือนจะมีบั๊กมีอะไรบ้างอยู่เพื่อนๆเขาแจ้งมาอยู่ให้เพื่อนๆอัดคลิปด้านซ้ายบนตรงนี้เนี่ย drop down list ลงมานะตรงนี้มันจะมีรูปตรงนี้ครับเขียนว่าเล่นซ้ำให้คลิกเลยรูปกล้อง ให้เพื่อนกดอัดตรงนี้เลยครับซึ่งวิธีการอัดแบบนี้อัดยังไง save ไฟล์เป็นอะไรแล้วเอาไปใช้ยังไงส่ง ticket ยังไงผมทำเป็นคลิปไปแล้วเพื่อนๆอย่าลืมไป ดูในนั้นได้เนาะ ก็กดอัดไปเลยเนาะอันนี้ผมอัดต่างหากอยู่แล้วไงไม่เป็นไร จะได้เพื่อมันผิดพลาดไงครับเพื่อผิดพลาดที่ระบบเราจะได้แจ้ง ticket ได้อันนี้มันขึ้นว่า 100% ถูกปะ ผมก็จะกดตรงนี้นะครับอัปเกรดเลยนะปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับติด 100% ครับแต่ครั้งแรกเนี่ยให้เรากดกลับไปก่อนนะกลับไปฟึบมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้เราคลิกที่อิลูเนียเหมือนเดิมให้ดูข้างบนครับสำเร็จ 100% ไหมดูว่าสำเร็จ 100% ไหมข้อที่2อยู่ในกิจกรรมตีบวกหรือเปล่าย้ำนะฮะให้ดูดีๆเพราะว่าตีบวกแต่ละรอบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เหมือนกันแต่รอบนี้เขาใจดีให้ 100% นะ จนถึงบวก4เท่านั้นให้กดอัปเกรดเลยครับปุ๊บ 100% แน่นอนครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะกดกลับไปก็ได้หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ครับเริ่มอีกครั้งแต่ให้ดูด้วยว่า 100% หรือเปล่าสังเกตนะครับผมซูมให้ดูนะ rate 100% ไหมถ้าใช่เพื่อนๆกดได้เลยครับอันนี้เป็นครั้งที่3ครับใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบ เพราะทำได้ครั้งเดียวนะแหวนนี้อย่าให้แตกนะฮะเสร็จแล้วมันบอกว่าอะไรครับครั้งต่อไปเริ่มอีกครั้งไหม rate เท่าไหร่ 100% ไหมคือถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าตรงนี้มันอ่านไม่ค่อยออกให้กดกลับไปครับผมแล้วคลิกที่อีโรเนียอีกครั้งหนึ่ง เหมือนตีปกติเลย ข้างบนเขียนว่าอะไรครับ 100% โอเคไหมถ้า 100% กดครับฟึบ ตีบวก4เท่านั้นนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าเรากดต่อไปนี่มีโอกาสแตกสูงมากเลยนะครับบอกเลยว่าแตกครับอย่าเสี่ยง เขาบอกว่า rate 48ลองกลับไปดูนะกดอีลูครับข้างบนขึ้นมาสำเร็จ48อันนี้โคตรโหดเลยอย่าไปกดเร็วผมถึงบอกไงใจเย็นๆนะครับกิจกรรมรอบนี้ ก็ให้กด cancel ไปเนาะยกเลิกไปนะเห็นไหมเพื่อนๆอย่าลืมนะ search ที่19ตี59กับอย่าลืมดูอัตรา rate ตรงนี้ด้วย ทีนี้ผมได้บวก4มาแล้วนะครับผมก็จะ double click ใส่เข้าไปนะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตีกลางเมืองต่อเนาะไป เดินไปที่เดิมนะ นี่เป็นตัวช่วยนะเพราะว่า1 2 3 4เนี่ยไปตีแต่ตีในเมืองบางทีก็ไม่ติดนะผมบอกเลยว่าแพงด้วยเสียดายนะมาเสร็จแล้วเราก็เดินไปตรงกลางเมืองเหมือนเดิมนะคราวนี้เราจะไปตีแบบ เงื่อนไข NPC กิจกรรมนะครับก็คือตารางนี้ ตารางที่เพื่อนๆเห็นเหมือนเดิมเนาะอัตราเปอร์เซ็นต์จะเท่าเดิมตลอดเวลานะครับจนถึง สามารถตีได้จนถึงวันที่7มกราคมปีหน้าปี69ตอนตี 59เท่านั้นนะ เข้ามาครับเหมือนเดิมครับให้เราเข้ามาที่ NPC ตีบวกนะครับวิธีการตีบวก NPC ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่าไปบอกคนอื่นนะรู้กันไว้เฉพาะเรานะครับให้เพื่อนๆเนี่ย เดินแอบมาที่ NPC นะครับตัวด้านนี้นี่ตัวนี้ครับที่เขียนว่า probation บวก7นะฮะให้เรายืนอยู่ข้างหน้าเขานะครับหันมามองเขานะครับสบสายตาให้การปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เพลงพี่เบิร์ด <laughs> โอ้เก่ามากเลยอ่ะเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ MEC อยู่ด้านบนนี้นะครับ ผมจะคลิกแล้วนะ แต่รอบนี้เราต้องใส่นะไม่ได้ถอดนะต้องใส่แหวนไว้ครับคลิกปุ๊บ กด next ไปครับผมค่อยๆไปนะอัปเกรดอุปกรณ์ไหมกดโอเคกด next ไปเขาจะขึ้นมาว่าแล้วเราจะอัปเกรดอะไรนะครับให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างสุดครับ ขึ้นว่า 4TH Anniversary Ring ก็คือแหวนกิจกรรมประจำปีนั่นเองนะผมจะกดเลยนะครับแต่ข้อดีที่นี่ก็คือไม่แตะครับแต่ถ้าไม่ติดลด1ขั้นยกเว้นขั้นที่4กับขั้นที่7จะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้ว โอเคไหมสมมติผมจากตีบวก5ขึ้นบวก6ถ้าติดได้บวก6ถ้าไม่ติดเหลือบวก4เช่นเดียวกันครับถ้าสมมติผมตีผมได้บวก7อยู่แล้วแหวนผมบวก7ผมจะขึ้นบวก8ถ้าติดได้บวก8แต่ถ้าไม่ติดแทนที่จะลดลงไป6ไม่ลดครับจะอยู่ที่7เท่าเดิมก็คือ7ขึ้น8ไม่ได้ก็อยู่ที่7 7 7 7ตลอดนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้ว1 2 3ไป ยัง <laughs> เห็นไหมโอกาสสำเร็จ 40% โคตรน้อยเลยแถมใช้เงินต้อง 300,000 นะฮะอีลู1โอลี1แล้วก็เอ็กโคสโตน5นะมาถ้าทุกคนพร้อมแล้วปุ๊บ มันขึ้นอย่างฟึบอ๋อตกลงตรงนี้1 2 3ไป เอาละเว้ยเอาละเว้ย ปึ้ง ไม่ติดเห็นไหมได้บวก4ข้างบนเห็นไหมมันกลับมาแล้ว เราก็ต้อง double click ใส่เข้าไปใหม่นะครับ นี่เห็นไหมโอเคนะตีต่อเลยนะครับตีต่อเลย ปุ๊บ โหจะมีตังตีป่ะวะเนี่ยเอาเก็บอุปกรณ์ แล้วก็เลือกอันเป็นวิแหวนนะครับ1 2 3ไปเอาวะ บวก5บวก5ขึ้นมาเรียบร้อยบวก5แล้วฮะตอนนี้ นับ6แทนแล้วกันฟึบ1 2 3 4 5 6ตี เฮ้ย7ว่ะเฮ้ยได้ เฮ้ยขออภัยเพื่อนๆไม่แตกปะวะ เฮ้ยได้7แล้วว่ะ เฮ้ยน้ำตาไหล หมดไป 6M อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า7แล้วนะครับ เฮ้ย โอ้ยถอนหายใจเฮือกใหญ่ฮะแต่จะเอา9ก็ลำบากเหมือนกันนะ ขนาดเปอร์เซ็นต์แค่7ยังตีไม่ติดกันเลย9มันจะเอาอะไรเพี้ยงเมาส์อ่ะอันนี้เราจะตีขึ้น8อันนี้ตรงเนี้ยครับถ้าขึ้น8ไม่ติดก็อยู่ที่7อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ปัญหาคือ9นั่นแหละมันจะกลับมา7นะครับ โอเคมาบางทีต้องนับ อันนี้ต้องนับ7แทนนี่เป็นไง step นี่1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ย8สิวะ นับ8ดูเดินนับ8ดูฟึบได้7เท่าเดิมฮะ1 2 3 4 5 6 7 โอ้ย8ขึ้นมาสิโอ้โห บูลีมาเย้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 บวก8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 ไปไปไป248 248 248โคตรยาก <laughs> บอกเลย แต่ผมก็ได้ ADK ถ้า7ได้ ADK นี่หว่าผมได้ ADK แล้วนะเดี๋ยวค่อยมาตีวันละนิดวันละหน่อยดีกว่า งั้นก็เอาคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ถ้าเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมนะครับเป็นขั้นเป็นตอนต้องเตรียมของให้ครบนะต้องเตรียมเงินให้ครบแล้วก็อย่าลืมบูทลีด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวันต่อไปตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับไป
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ